สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ สวัสดีทักทายสู่ผู้สู่คนเด้อ ท่านใดเห็นคลิปนี้นะครับเนาะ อันนี้บ่าวกรกะสิพามาเบิ่งครับ งานเลี่ยมพระกันน้ำ พระผงพุทธชินราชนะครับเนาะ เป็นเนื้อผงนะ สวยงามนะพี่น้องเนาะ สมเด็จพุทธชินราชเฮาก็ได้นะครับ หรือว่าพระพุทธซุ้มเรือนแก้วนั่นแหละ ก็ทรงประมาณจั่งซี้ครับ ที่เขาเอิ้นกันหลายแบบหลายแขนงแล้วแต่สิเอิ้นนะ แต่นี่ก็เห็นทรงติดตาก็คือเป็นชินราชนั่นแหละ ที่บ่าวกรได้คุ้นตาครับ เพราะว่าบ่าวกรก็บ่ได้รู้หลักพระดอก อันนี้เป็นพระทางแถวจังหวัดระยองมั้งครับ เห็นเบิ่งอ่านด้านหลังนะ เดี๋ยวบ่าวกรจะพาพี่น้องไปเบิ่งด้านหลังนำนะครับ ว่าเป็นจั่งใดครับผม นี่นะครับเนาะ สำหรับด้านหลังก็เป็นประมาณจั่งซี้ครับ พระนะฮะ จังหวัดระยองนะครับ อำเภอแกลง จังหวัดระยองครับ บ่าวกรก็แนมเห็นแค่นี้ครับ ตัวหนังสืออ่านบ่ออกนะครับเนาะ คันแม่นเป็นผู้ที่เพิ่นเป็นกลุ่มเซียนพระเพิ่นก็สิรู้อยู่ดอกนะ บ่าวกรเป็นเพียงช่างเลี่ยมพระนะครับ นี่ก็สิอยู่ประมาณจั่งซี้ครับพี่น้อง ด้านหลังก็สวยงาม พิมพ์เนื้อสวยดีนะครับ พิมพ์เนื้อก็สวยดี พิมพ์เนื้อก็สวยงามนะครับเนาะ บัดนี้ก็เฮามาเบิ่งครับ ในลักษณะที่บ่าวกรเลี่ยมกันน้ำนะพี่น้องเนาะ นี่ครับ บ่าวกรก็เลี่ยมกันน้ำนะ อันนี้ก็ใส่แกนกลางล็อก ล็อกแกนกลางก็ 3 มิลครับ แกนกลางบ่าวกรก็คือว่าตัวที่ล็อกพระนะครับเนาะ นี่ 3 มิลครับผม ใส่ไป กดปั๊มนะ ขึ้นบล็อกตัวผู้ก็คือใช้บล็อกกดตัวผู้ขนาด 1.5 มิลนะครับเนาะ มันสิบ่ได้สูง แล้วสิบ่ได้นูนมากครับ นะครับ เพราะว่าบ่าวกรใส่แกนกลางหนาแล้วนะครับเนาะ ก็ต้องมาย่นบล็อกกดให้เตี้ยลงเพื่อให้งานดูสวยงาม แล้วก็เขาเอิ้นอิหยัง สมูทกันนะ ประมาณนี้นะครับเนาะ นี่ก็มาตกแต่งครับผม อันนี้แต่งแบบเรียบๆครับ เอาแบบเรียบๆเลย เป็นงานหูดอกบัว หรือว่าหางปลากัดละ บางคนก็เอิ้นหางปลากัด บางคนก็เอิ้นดอกบัวครับ ดอกบัวตูมนะ ประมาณนี้นะครับเนาะ เป็นงานเรียบๆครับ แต่ดูมีคลาสสิกสุดเหลือเกินนะครับเนาะ เอาพี่น้องนะ ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามให้บ่าวกรนำด้วยครับเนาะ กดแชร์ กดไลค์นะ กดซับสไครบ์ให้บ่าวกรนำครับผม สวัสดีครับทุกๆท่าน